ลิโอเนล เมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจะตัดสินใจหลายเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองหลังจบภารกิจในฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้ ลิโอเนล เมสซี่เซ็นสัญญา 2 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปีกับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังสิ้นสุดสัญญากับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทว่าเส้นทางอาชีพค้าแข้งในเมืองน้ำหอมของเมสซี่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คาดหวังจนอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ เมสซี่เพิ่งจะทำไปเพียง 2 ประตูจากการลงเล่นในลีกเอิงกับปารีสแซงต์แชร์แมง 18 เกม มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เมสซี่ไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดในโลกอีกต่อไป จนเกิดคำถามขึ้นว่าเมสซี่จะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ ซุปตาร์อาร์เจนตินา ออกมาปารีสพร้อมถูกคาดหวังว่าจะก้าวมาเป็นเบอร์หนึ่งของวงการลูกหนังแดนน้ำหอม หลายคนมองถึงการมาของเมสซี่จะช่วยให้ PSG ไปถึงฝั่งฝันนั่นคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พวกเขารอคอย แต่ความคาดหวังเหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้นจริง หลัง PSG สิ้นสุดเส้นทางบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก่อนเมสซี่กับเนย์มาร์จะถูกแฟนบอลส่งเสียงโห่ใส่ในเกมถัดมาเจอกับบอร์โด ตามมาด้วยการคาดเดาว่าเส้นทางค้าแข้งของเขากับทีมดังเมืองน้ำหอมอาจยุติก่อนเวลาอันควร ขณะที่เมสซี่ยอมรับว่าเขาไม่ทราบอนาคตที่ไม่แน่ไม่นอน แต่มันก็มีความชัดเจนมากขึ้นหลังภารกิจในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายช่วงปลายปีนี้ ผมไม่ทราบจริงๆ กองหน้าวัย 34 เผย เมื่อถูกถามว่าเขามีแผนอำลาทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่อไหร่ เนื่องจากฟุตบอลโลกปีนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายอย่างแท้จริงสำหรับเขาในการคว้าถ้วยรางวัลที่เฝ้ารอมาตลอดทั้งชีวิต แต่เมสซี่ก็ยอมรับว่าช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นหลังทัวร์นาเมนต์สำคัญในเดือนธันวานี้ ผมคิดได้แค่เพียงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้หลังฟุตบอลโลก ผมจะคิดอะไรได้ใหม่ๆหลายอย่าง ไม่เฉพาะเมสซี่เท่านั้น แต่ปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะคิดใหม่ด้วยการทำแบบนี้เช่นกัน เนื่องจาก PSG ไม่พอใจกับฟอร์มการเล่น และผลงานของดาวดังอาร์เจนไตน์ที่ทำผลงานได้ต่ำกว่าระดับที่คาดหวัง จากคำกล่าวอ้างของอับเดลลาบูมา นักข่าวชาวฝรั่งเศสระบุ ปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยเมสซี่ออกจากถิ่นปาร์คเดอแพรงหลังจบฤดูกาลนี้ บูมาอ้างเหตุผลว่า PSG ให้ความสำคัญกับการขยายสัญญาของคิเลียน เอ็มบัปเป้ ที่พวกเขามองเป็นอนาคตระยะยาวของสโมสร ซึ่งนั่นอาจหมายถึงการทุ่มเงินจำนวนมหาศาล และทำให้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสกลายเป็นนักเตะที่รับค่าจ้างแพงที่สุดในโลก แน่นอนว่าปารีสแซงต์แชร์แมงมองถึงการลดภาระค่าใช้จ่ายในส่วนอื่น และอาจพิจารณาปล่อยเมสซี่หรือเนย์มาร์หรือปล่อยทั้งคู่ออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเพิ่มงบประมาณในการจ่ายค่าเหนื่อยของเอ็มบัปเป้ ดังนั้น PSG จึงต้องพร้อมตอบรับหากมีข้อเสนอที่เป็นไปได้สำหรับเมสซี่หรือเนย์มาร์ หลังนักเตะมีข่าวว่าอาจจะย้ายกลับคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตาม อุปสรรคสำคัญอยู่ที่ข้อตกลงในปัจจุบันของเมสซี่ที่ยังเหลืออีก 15 เดือน ซึ่งกองหน้าชาวอาร์เจนตินรับค่าจ้างเดือนละ 3 ล้านยูโร ดังนั้น PSG จึงมองหาความเป็นไปได้ในการลดภาระดังกล่าว เนื่องจากผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาจากแนวรุกวัย 34 ปี ที่ไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่น้อย หากถามว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดที่เมสซี่จะหวนกลับคืนสู่ถิ่นคัมป์นู ถ้าพิจารณาจากบทสัมภาษณ์สุดของโจน ลาปอร์ตา ประธานสโมสรบาร์เซโลนาที่ระบุยังไม่มีการติดต่อใดๆกับกองหน้ารายนี้ ตอนนี้ความสัมพันธ์ราบรื่นน้อยกว่าเมื่อก่อน เมื่อไม่ได้มีการติดต่อเป็นการส่วนตัว ผมจดจำเขาด้วยความรัก และผมหวังว่าเขาก็จะทำเช่นเดียวกับเรา เมื่อก่อนตอนเมสซี่ย้ายออกมันเป็นเรื่องของสถาบัน ผมไม่สามารถเลี่ยงได้ ผมคิดว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมรู้สึกแย่ เพราะปัญหาครอบครัว ผมไม่ได้รับข้อความใดๆจากเลโอหรือคนรอบข้าง แต่สำหรับนักเตะบาร์ซ่าต่างยินดีต้อนรับเมสซี่ หากกองหน้าอาร์เจนตินหวนกลับคืนสู่ถิ่นคัมป์นู ที่เคยค้าแข้งยาวนานถึง 16 ปี ยิงไปกว่า 672 ประตู และร่วมคว้าแชมป์กว่า 34 นัด ผมมีช่วงเวลาที่ดีกับเลโอทั้งในและนอกสนาม เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นผมหวังว่าเขาจะกลับมา เปโดร กอนซาเลส โลเปส เปดี้ มิดฟิลด์วัย 19 ปีกล่าว ผมสนุกกับการเล่นของเขา มันนับเป็นความสุขที่มีเขาเป็นเพื่อนร่วมทีม